ส่วนที่จังหวัดชัยนาทผู้ชมครับไปดูกิจกรรมของเด็กๆนะครับ ครูและผู้ปกครองที่อำเภอมโนรมจัดกิจกรรมที่เรียกว่าถนนเด็กเดินเพื่อเป็นพื้นที่สร้างสรรค์ให้กับเด็กๆในพื้นที่ครับ เด็กๆจำนวนมากครับต่างสนุกสนานกับกิจกรรมหลากหลายกิจกรรมนะครับที่ให้ความรู้และสร้างแรงบันดาลใจครับในถนนเด็กเดิน บริเวณหน้าสำนักงานเทศบาลตำบลหางน้ำสาครอำเภอมโนรมจังหวัดชัยนาทโดยครูโรงเรียนสาครพิทยาคมจัดกิจกรรมนี้ต่อเนื่อง ถนนเด็กเดินเป็นการเปิดพื้นที่ทำกิจกรรมที่สร้างสรรค์ให้เด็กๆได้สนุกและก็เรียนรู้กับกิจกรรมที่หลากหลายครับไปฟังเสียงน้องๆกันหน่อยครับ
มาระบายสีค่ะ
เหรอมาตลอดมาทุกวันเสาร์ไหม
มาทุกวันเสาร์ค่ะ
เหรอระบายสีนี่ต้องมีค่าใช้จ่ายอะไรไหม
ไม่มีค่ะ
เหรออยากจะให้ฝากชวนชวนเพื่อนๆมาร่วมระบายสีในวันเสาร์อะ
อืม ขอให้เพื่อนๆมาระบายสีที่วันเสาร์ทุกวันค่ะ ที่ถนนเด็กเดินอาจารย์ต้องค่ะ
ครับ
ไม่มีค่าใช้จ่ายเลยค่ะเอ่ออาจารย์ ทั้งหมดอ่ะจะเป็นพวกเอ่อเขาเรียกอะไรอ่ะ จะมีผู้ปกครองค่ะต่างๆเข้ามาช่วยกันผู้ใหญ่ใจดีอะค่ะมาช่วยกันโดยมีอาจารย์พรเทพเป็นแกนนำค่ะเป็นแกน
แล้วเห็นมีอาหารอะไรต่างๆเยอะหมดเลยเนี่ยพวกนี้จะทานแล้วต้องเสียเสียเงิน
อ่า ไม่ไม่ไม่เสียเลยค่ะอาหารทุกอย่างที่ ที่มานะคะก็จะเป็นผู้ปกครองช่วยกันช่วยกันเอามาค่ะคนละอย่างสองอย่างอะไรเงี้ยค่ะ
จุดประสงค์คือความสามัคคีของความมีสมาธิของเด็กๆ แล้วก็เด็กได้มีแสดงออก มีพื้นที่แสดงออก กิจกรรมก็จะมีเรื่องของการวาดภาพระบายสี การปั้นดินน้ำมัน การเพ้นตุ๊กตา หรือแม้แต่การแสดงบนเวทีครับ อันนี้ครับ หรือการต่อจิ๊กซอว์
ครับแล้วการ
ให้ให้เด็กถ้ามีเวลาว่างมีเวลาว่างให้มีกิจกรรมของตัวเองที่ที่เป็นเป็นเรื่องของการสร้างสรรค์ เป็นเรื่องของการใช้สมาธิเนี่ยพื้นที่ตรงนี้ยินดีต้อนรับทุกวันเสาร์นะผมสอนศิลปะทุกวันเสาร์
นะครับ ขอบคุณน้องๆ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีครับที่นำอาหารมา
ครับโครงการถนนเด็กเดินครับจัดขึ้นนะครับทุกวันเสาร์ครับเวลา หกโมงเย็นถึง สามทุ่มนะครับบริเวณถนนนะครับหน้าสำนักงานเทศบาลตำบลหางน้ำสาครอำเภอมโนรมจังหวัดชัยนาทครับ